ผมได้ผมอยู่
สวยไหมคะ
เอาเลยครับพี่เอ
พี่เอค่ะล่าสุดบรรทัดทองค่ะพี่เอค่ะ
ค่ะ บรรทัดทองนะคะจริงๆแล้วอ่ะไปเซ็งร้านไว้ตั้งแต่ขายพะโล้ได้แรกๆอะค่ะที่ขายดีมากๆอะค่ะแล้วทำร้านอยู่6 เดือนนะคะเพิ่งทำเสร็จตอนนี้อะค่ะก็เลยเปิดไปเมื่อวานเนี่ยค่ะก็โอเคแล้วผลตอบรับดีดีอยู่ค่ะสำหรับพี่เอนะคะร้านพี่เอก็ขายได้เป็นหลักแสนอยู่อะค่ะแบบว่าเหมือนกับ
ต่อวันเหรอแม่
วันแรกวันแรกอะค่ะแต่วันต่อไปไม่รู้นะคะแต่วันแรกก็ขายได้อยู่อย่างเนี้ยค่ะ
เมื่อวานใช่ไหมคะ จะถามแม่พอดีเลยเพราะว่ากระแสดราม่าตอนนี้บรรทัดทองเงียบ
ค่ะ
บรรทัดทอง
พี่เออ่ะไม่ได้อ่านข่าวก็เลยไม่รู้กระแสก็คือทำแต่
มาก
A fair คือทำแต่ A fair แล้วก็ไม่ได้รู้อ่านสื่ออ่านอะไรเลยก็ไปเปิดก็ต้องสู้อะค่ะไหนๆก็ลงทุนไปเยอะแล้วอะค่ะถ้าถอยอะมันก็ขาดทุนอย่างเดียวค่ะตอนนี้ก็เลยลง
ที่เขา
PR แบบว่าไปอยู่ในร้านเอาเสื่อผืนหมอนใบอะค่ะไปนอนที่ร้านบรรทัดทองเลยเพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนี้อะค่ะก็ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนถ้าไม่ได้ใส่ใจด้วยตัวเองอะค่ะตอนนี้ก็เลยใส่ใจด้วยตัวเองเลยไปตลอดเลยเด้อ
ค่ะ ที่เขาว่า มันวิกฤตมันน่ากลัวพี่เอสำหรับพี่เอเป็น
ครับ ค่ะ คือพี่เออ่ะสำหรับพี่เออะค่ะตอนนี้อะเพิ่งเปิดใหม่ๆเลยตอบไม่ได้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่สตาร์ทอัพอ่ะวันแรกก็ยังได้อยู่แต่วันนี้อาจจะยอดหลักร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปดูเพราะว่ามาอยู่ที่งาน A fair เลยยังไม่รู้ว่ายอดเป็นยังไงที่ร้านเพราะว่าเราต้องเช็คตอนเวลา3 ทุ่มอะค่ะเพราะว่าลูกน้องจะส่งยอดมาให้เดี๋ยวค่ะแต่ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกร้านนะคะเพราะว่าการที่เราเป็นเขาเรียกผู้ประกอบการนะคะเวลาลงทุนทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่จะต้องจ่ายเงินลงทุนเยอะมากเหมือนร้านบรรทัดทองตอนนี้ของพี่เออ่ะก็หมดไปเกือบ10 ล้านแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นพี่เอว่ายังไงอ่ะคือพี่เอขายแบบเอาเพื่อนดีกว่าเพราะว่ายังไงสัญญามันมีเหลืออีกแค่ปีเดียวอ่ะยังไงก็เพราะว่าทำร้านไว้นานอ่ะ
อย่างตอน10 ล้านเราได้คืนบ้างแล้วหรือยัง
ตอนนี้เราก็แบบว่าขาย LINE MAN ไปได้อะค่ะเพราะว่าครัวบ้านเอสาขาบรรทัดทองมันขายออนไลน์ได้อยู่แล้วแต่ตอนนี้แค่เปิดให้มีออฟไลน์คือนั่งในร้านได้เดี๋ยวค่ะก็เลยแบบว่าคำว่าเปิดร้านตอนนี้คือจริงๆอะเราขายมาตลอดในระยะเวลา6 เดือนแต่คือเมื่อก่อนเป็นออนไลน์อย่างเดียวแต่ตอนนี้ก็คือให้คนมานั่งในร้านแล้วก็สั่งอาหารในร้านได้เลยเดี๋ยวค่ะ
อย่างค่าที่เขาบอกว่ามันสูงสูงมาก
ค่ะ ค่ะ
พี่เอมันสูงจริงไหมคะ
จริงๆ คือจำนวนค่าที่คำว่าสูงอะค่ะพี่เอว่าถ้าพูดถึงตาม location นะคะพี่เอว่า ก็มันสมเหตุสมผลเนี่ยค่ะแต่บางทีพี่เอก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรที่บางทีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆทำให้ผู้ประกอบการอาจจะแบบ เอาเงินไปจ่ายค่าที่หมดแล้วกลายเป็นแบบว่าอยู่ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้พี่เอว่าทางผู้เขาเรียกผู้ใหญ่น่าจะดูอยู่อย่างเนี้ยค่ะน่าจะดูรายละเอียดอยู่แหละพี่เอว่า
ไอ้อย่างพอตอนนี้มันเงียบไปแล้วพี่เอวางแผนไหมครับว่าอีก6 เดือนก่อนจะหมดสิ้นปีเราวางแผนยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ คือตอนนี้ก็คือเน้นออนไลน์ให้ได้อย่างเนี้ยค่ะเพราะว่าถ้าออฟไลน์ไม่ได้เราก็ยังมีออนไลน์ที่ยังมีหน้าบ้านอยู่อย่างเนี้ยค่ะอย่างน้อยออนไลน์ยอดออนไลน์ก็ได้วันหนึ่งก็พอที่จะจ่ายค่าเช่ากับจ่ายค่าพนักงานได้ก็โอเคแล้วอย่างเนี้ยค่ะขอให้มันอยู่ได้แค่นี้ค่ะไม่ต้องกำไรเยอะมากไม่ต้องมีก็ได้แต่ขอให้พี่เอได้โชว์การทำอาหารอร่อยของพี่เอ ที่อยากให้ทุกคนมารู้สึกว่ากินบ้านพี่เออ่ะคือพี่เอจะจัดโคมไฟจัดบรรยากาศบ้านร้านให้เหมือนกับอยู่ในบ้านพี่เออะค่ะเพราะให้ทุกคนรู้สึกว่าไปกินแล้วโคมไฟอันเดียวกันเหมือนฉันดูดวงดาวดวงเดียวกันกับเธออย่างเนี้ยเหมือนมานั่งร้านนี้แล้วก็รู้สึกว่านั่งดูโคมไฟเหมือนบ้านพี่เออะไรแบบนี้ค่ะนะคะแล้วเราก็มี3ชั้นนะคะชั้น1เป็นชั้นอาหารอีสานชั้น2ก็เป็นอาหารใต้กับอาหารทะเลส่วนชั้น3ค่ะใครจัดวันเกิดอะไรเนี้ยก็เชิญได้อย่างเนี้ยค่ะนะคะ
พี่เอพอหมดสัญญาตรงนี้แล้วจะไปต่อกับบรรทัดทองไหม
ค่ะ อันนี้ก็ต้องดูการพูดคุยเจรจาเดี๋ยวรอเวลาก่อนเนี่ยค่ะแต่ตอนนี้ก็มีความสุขนะคะในการที่อยู่ตรงนั้นเพราะว่ามันเหมือนใกล้เมืองเพราะบ้านพี่เออยู่วัชรพลมันไกลเวลาพี่เอจะเข้าเมืองมันเหมือนกับว่าถ้าไม่ไปอยู่คอนโดไอคอนสยามมันก็ไม่มีที่อยู่อย่างน้อยก็มีแหล่งให้เราไปนั่งเมาส์มอยกับเพื่อนเนี่ยค่ะก็จะได้เจอเพื่อนแถวจุฬาได้อย่างเนี้ย
ค่ะ
ก็สะดวกคนส่งออนไลน์ด้วยเพราะว่าค่าส่งถูก
ค่าส่งตรงนั้นแบบบางทีฟรีเลยค่ะพี่ตีขาไม่ต้องโดนเก็บค่าจ่ายแต่ถ้าส่งจากครัวบ้านเอที่สุขา5มันก็จ่ายไปที 200-300เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลยของพี่เอที่บอกว่ายังไม่โดนกระทบมากเพราะพี่เอมีจุดออนไลน์ที่แข็งแรงอยู่แต่บางคนอะค่ะที่เขาไม่มีออนไลน์เลยไม่มีใครรู้จักอะเขาก็ลำบากอะค่ะเวลาเปิดหน้าร้านเพราะว่า
จ่ายเยอะมากเลย
มันไม่เขาเรียกว่าบางคนอยากไปห้างเพราะว่ามันมีแบงค์มีที่ entertain เหมือนอะไรแบบนี้แต่บรรทัดทองมันก็มีแค่ร้านอาหารเนี่ยเดี๋ยวบางทีเราก็ต้องทำอาหารของเราให้โดดเด่นขึ้นมาแล้วเราจึงจะอยู่ได้อะไรแบบ
ท้อ
พี่เอ
นี้ค่ะ
บ้างไหมคะพี่เอท้อบ้างไหมคะในการทำอาหาร
เครียดไหมคะ
ถามว่าท้อไหมเราก็เหนื่อยนะคะแต่ไม่ท้อเพราะว่าถ้าเราท้อเมื่อไหร่อ่ะลูกน้องเราก็จะอยู่ไม่ได้พี่เออ่ะวันๆก็อยากพักนะคะแต่ถ้าพักเมื่อไหร่อ่ะคนที่อยู่รอบกายเราอ่ะที่เราต้องเคลื่อนที่แล้วเขาก็สามารถอยู่รอดอ่ะมันจะได้อยู่ได้ก็เลยต้องทำงานทุกวันแล้วก็ไม่มีคำว่าท้อเลยอย่างเงี้ย
ไม่เครียดเลยใช่ไหมพี่เอ
คือก็มีบ้างอะค่ะเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เครียดเลยทำร้านอาหารนะเขาบอกว่าถ้าเกลียดใครก็แนะนำให้ทำร้านอาหารอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> แล้วใครแนะนำพี่เอมา
<laughs> จริงๆ พี่เอคิดเองแสดงว่าพี่เอเกลียดตัวเองอย่างเนี้ยไม่หรอกค่ะเป็นคนชอบทำกับข้าวอยากโชว์ฝีมืออันนั้นอาจจะเป็นสิ่งล้อเล่นอย่างเนี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วคนรวยด้วยร้านอาหารก็เยอะอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
อ๋อ
พี่เอค่ะกับที่บรรทัดทองก็มีราคาก็มีปรับขึ้นปรับลงยังไงบ้างไหม
ค่ะจริงๆอ่ะราคาก็เป็นราคาที่เขาเรียกว่าตั้งไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วอยู่แล้วไอ้เนี้ยค่ะเป็นราคาเดิมเหมือนกับครัวบ้านเอก็ราคาเป็นครัวบ้านเออยู่แล้วไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
อยู่แล้ว
ค่ะนะ
โอเค
โอเคนะ
เรียบร้อย
ยังไม่หมดเลยพี่เอ
เอาเหรอคะ
เรื่องพี่อ้ำกับพี่พก
อ๋อแม่ไม่รู้เรื่องเรื่องนั้นแม่ไม่รู้เรื่องลูกเห็นไหมพี่เอไม่รู้เรื่อง
อ้าว
แม่ไม่รู้เรื่องลูกเห็นไหมค่ะ
เห็นเขาไปนี่ด้วยกันดาวยายด้วยกัน
ค่ะ ค่ะไอ้นี้พี่เอไม่ทราบจริงๆพี่ตีขาไอ้นี้ไม่ทราบจริง
ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
พี่เอกลัวเหรอคะ
กูก็กลัว
ๆอะไรนะคะ
พี่เอกลัวเหรอคะ
พี่เอกลัวพี่ตี
อ๋อ
เอาให้พี่ลุ้นเอง
ไม่ทราบจริงๆเดี๋ยวรอเจอเจ้าตัวแล้วก็ลูกๆลองพูดคุยดูนะลูกนะไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
แต่เห็นว่าพี่อ้ำอยากจะเปิด
เนี่ยเหงื่อแตกเลยเวลาลูกถามเรื่องนี้เมื่อกี้ยืนตัวเย็นเลย
เห็นเมื่อกี้พี่อ้ำอยากเป็นนี่เหมือนกัน
ใช่
อ้ำแฟร์เหมือนกันตรงนี้เขามาปรึกษาพี่เอยังไงบ้าง
อ้ำแฟร์ ใช่แกก็โทรมาแกก็บอกว่าพี่เอ เนี่ยอยากทำแฟร์พี่เอก็บอกว่าได้สิได้สิเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวค่ะแกก็เอ็นดูพี่เอแกก็ให้พี่เอเข้าไปช่วยเดี๋ยวค่ะพี่เอก็เอาทีมที่ทำ A fair ทุกอย่างไปให้แกเดี๋ยวค่ะแกก็ออกแบบดีไซน์เดี๋ยวเราก็เข้าไปช่วยกันเดี๋ยวค่ะเอ็นดูกันรักกันเดี๋ยวค่ะดีใจเดี๋ยวค่ะที่พี่อ้ำชอบพี่เอจะได้แบบรู้สึกว่าเดี๋ยวได้เอาพี่อ้ำออกไปจากบ้านบ้างเดี๋ยวค่ะอย่างนั้นพี่อ้ำไม่ออกไปไหนเลยเดี๋ยวอยู่แต่บ้านเดี๋ยวค่ะ
อย่างนี้เตรียมมีเพลงอ้ำแฟร์ใช่ไหม
อ๋อน่าจะร้องเองอ่ะอัมแฟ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  อัมแฟอัมแฟเนี่ยก็จะพาชัยเชื้อเนี่ยอะไรแบบนี้นะคะ
หรืออาจจะมี featuring เนาะพี่เนาะ
แม่ว่าพี่อ้ำคงเตะแน่
เห็นบอกว่าจะเป็นรูปร่างประมาณสิงหา
ใช่ประมาณนี้ลูกๆต้องไปกันให้หมดนะคะเอ็นดูพี่เอพี่อ้ำนะไอ้นี้คูณ2เลยนะเออ้ำเลยเดี๋ยวค่ะนะคะนะคะ
ตอนนี้มีซุ่มทำ
ละครเหรอแม่
เออ้ำแฟร์
ละครบ้างไหมคะพี่เอ
อะไรนะคะ
มีซุ่มทำละครบ้างไหมคะ
แอบซุ่มอยู่
อ๋อสระบุรีเป็นไงบ้างครับ
เออใคร เออเออ
โอ้ย
รู้ดีเดี๋ยวค่ะก็คือพี่ยังรักละครอยู่พี่ยังรักนักแสดงพี่ยังรักอาชีพผู้จัดการ รักอาชีพ
ผู้จัดการดารา
ผู้จัดการดาราอาชีพนักปั้น
ผู้จัด
ค่ะ
อาชีพผู้จัดพี่ก็เลยสร้างงานสร้างละครขึ้นมาแล้วเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะคะ
พี่อ้ำนางเอกใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ครับ
บอกตรงๆเลย
ใช่ค่ะนะคะ
ทำไมพี่เอถึงตัดสินใจเปิดช่องในช่วงระยะเวลาตอนนี้เพราะตอนนี้ทุกคนก็ยังไม่
ใช่เจอ
ค่ะ
อยากเปิดให้ธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
เงียบ
ก็พี่เออยากให้ทุกคนเห็นว่าเราก็ยังมีความสามารถในการดูแลทุกคนได้อยู่นะคะเรายังทำงานอยู่อย่างเงี้ยค่ะเหมือนคนอื่นไม่ทำแต่เราคิดถึงนักแสดงน้องไม่คิดถึงเหรอคะพี่เอยังบอกน้องยุ้ยปัทมวันเลยว่าน้องยุ้ยคิดถึงฝีมือน้องยุ้ยอ่ะคิดถึงฝีมือพ่อรองอ่ะคิดถึงฝีมือนักแสดงดาราทุกคนเลยอ่ะแล้วทำยังไงให้เห็นเนี่ยในเมื่อไม่มีใครทำละครเลยอ่ะอย่างน้อยก็ทำเรื่องเล็กๆขึ้นมาสักนิดนึงอย่างเนี้ยค่ะ ได้เห็นพวกเขาอย่างเนี้ยให้ได้หายคิดถึงสักนิดนึงก็ยังดีแค่นั้นแหละ
อ๋อแสดงว่าการ